เราก็จะมาดูแนวเส้น นะการเดินของเส้นศาสตร์รังสีทางด้านซ้าย ซึ่งจุดกำเนิดก็อยู่ห่างจากสะดือทางด้านซ้าย สาม นิ้ว เห็นไหมก็จะเรียงต่อจาก อิทา นี่แนวทางเดินก็มาใกล้กันนะครับ
เนี่ยใช้เส้นแล้วชัดมาก
เขาจะเดิน
ใช้ไหมแล้วชัด
เออใช่ไหมใช่ นะครับ เขาจะเดินตัดวกกลับมา มันจะตัดวกกลับมากับเส้นอะไรครับ อิทา
ค่ะ
แต่เขาจะมาทางด้านใน มาทางด้านในนะครับ มาทางด้านใน ซึ่งมันจะมีรอยตัดกันอยู่เหมือนกัน ให้เราดู มาทางขอบสะบ้าด้านในนะ งั้นการที่เรานวดขอบสะบ้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นการนวดที่เส้นของศาสตร์รังสีด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะวิ่ง อันนี้เป็นแนวสันหน้าแข้งด้านในครับ ข้ามเข่ามาเลย เขาจะเดินชิดนะครับ ดูนะฮะ เส้นนี้ เดินชิดสันหน้าแข้งด้านใน ที่เรานวด พื้นฐานขาด้านในจำได้ไหม
ค่ะ
พื้นฐานขาด้านในจะนวดนวดเดินแนวชิดขาด้านใน แล้วก็มาทาง ลอดใต้ตะตุ่ม นะนี่แนวเดินนะ ลอดใต้ตะตุ่มด้านในมา เนี่ยนี่คือตะตุ่มนะครับ ตุ่มด้านใน
ค่ะ
เห็นไหม หลังจากนั้นเขาก็จะเดินไปตามขอบเท้าด้านใน นะครับ เขาก็จะเดินไปตามดอกขอบเท้าด้านใน ประมาณนี้ นะครับ พอถึงที่โคนนิ้วอยู่นะครับ จุดวกของเขา นี่คือเส้นศาสตร์รังสีจุดวกนะครับ เขาจะพาด เขาจะพาดขึ้นมา พาดขึ้นมา พาดขึ้นมาทางด้านหลังเท้านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เดินมาตาม ฝ่าเป็น ฝ่าเท้าด้านนอก ดูนะครับ อันนี้ ฝ่าเท้าด้านนอก แล้วก็วกตลบด้านสันหน้าแข้งด้าน ตะตุ่มด้านนอก
คุณได้
ก็ตะตุ่มด้านนอก อ่ะไปไปด้าน
ค่ะ
นะก็เรียบแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาประมาณเส้นสอง เส้นหนึ่งจะเป็นกาลทารีถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาจะเดินอย่างนี้คู่มา
ชิดกับรัฐเรียน
กาลทารีจะอยู่ชิดกับสันคือเส้นหนึ่งขาด้านนอกนั่นเอง
แล้วก็ เออค่ะ
อันนี้ประมาณเส้นสอง
เส้นสอง
นะครับ เส้นสองไล่ขึ้นมา นะเส้นสหัสรังสีทวารีจะยาว เห็นไหมจะยาวลงมาเลย
ค่ะ
แล้วก็แนบขึ้นไปที่ ตะตุ่มเอ่อไม่ใช่ครับสะบ้าด้านนอกนั่นเอง นะสะบ้าด้านนอก แล้วก็ขึ้นไปที่หัวตะคากแนวนี้ นะจะเห็นแนวเลินแล้ว นี้ก็จะซ้อนกับค่อนข้างจะซ้อนกับไอ้ตอนนี้เริ่มจะซ้อนเข้ามาหากันแล้ว สีแดงคือกาลทารีใช่ไหมตรงนี้
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็ผ่าน ผ่านขึ้นมา ผ่านขึ้นมาที่ท้อง แล้วก็วิ่งไปราวนม วิ่งไปราวนม นะยึดเห็นไหมจะเห็นว่าเส้นสีเหลือง แล้วก็ลอดไปตามคอนะครับ คอมุ่งสู่ตา
อืม
นะครับ
อ่า
ไปมุ่งสู่ตาซ้าย ไปมุ่งสู่ตาซ้าย ไปสิ้นสุดที่ตาซ้าย ขอกรรไกร นะ โอเค โอ้โห นี่ครับ นะสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ นะฮะเส้นขอขออีกอันหนึ่งนะ
อุ้ยตาย
ไม่เหนียว
ไม่ได้ล็อก
สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ ด้านซ้ายนี้เป็นสีเหลืองที่เราเห็นนี้ นะโค้ดมาใกล้ๆก็ได้นะครับเป็นเส้นสหัสรังสี ซึ่งเริ่มจาก ข้างสะดือสามนิ้ว นะ แล้วก็เลาะแล้วก็มุ่งตรงลงมานะครับตรงขาหนีบซึ่งอยู่ ขาหนีบเหมือนกัน แต่ก็จะมาตัดกับเส้นของอีทา แล้วก็มุ่งตรงสู่ขอบสะบ้าด้าน ใน
อืม
หลังจากนั้นก็ชิดกระดูกสันหน้าแข้งด้านใน มาตลอดนะครับ ลอดตะตุ่มด้านใน แล้วก็วิ่งไปตามฝ่าเท้าด้านใน นะมาวกกลับอีกทีหนึ่งตรงโคนนิ้วเท้า ทั้งห้าแล้วก็ลอดมาทางด้านหลัง ด้านหลังด้านนอกนะครับเห็นไหมว่าจะวิ่งออกมาด้านนอกลอดตะตุ่มด้าน
ค่ะ
ด้านนอกใต้ตะตุ่มแล้วก็ขึ้นมาชิด มาอยู่ประมาณเส้นสองห่างจากตรงนี้เป็นสันหน้าแข้งก็ซึ่งเป็นเส้นของกาลทารี
อ่า
เห็นว่าจะอยู่ชิดกับกาลทารีก็คือประมาณเส้นสองนั่นเอง แล้วก็ขึ้นมาที่ขอบของสะบ้าด้านนอกนะวิ่งไปตัดกับกาลทารีตรงกึ่งกลาง หน้าขาอีกครั้งหนึ่งนะครับวิ่งตรงสู่ ตรงสู่หน้าอกที่ท้องแล้วก็ไปที่ ไปที่ราวนม นะครับไปที่รอด ที่ไหปลาร้าผ่านลำคอผ่านลำคอนะครับผ่านลำคอช่วงนี้ นะครับแล้วก็มุ่งตรงสู่ ตาสิ้นสุดที่ตา
อ่า
นะอันนี้คือ อ่ะเดี๋ยวขอตรงที่ลืมบอก โอเค นะครับแล้วนะอ่ะอีกเซตอีกข้างหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วลูก ไปทีละสอง ใกล้ดังแล้วลูก <laughs>
ดังเพราะเส้นหรือดังเพราะไข่
อ่า เฮ้ยอันนี้มันหลุดอ่ะ
โอ้ขนาดนี้ไม่ต้องคุมแล้วละมั้ง
เดี๋ยว ไม่ต้องคุมแล้วมั้ง คุมไม่หน่อย
น่าจะใส่กางเกงว่ายน้ำมา
เออ
ไม่บอกกันสักคำ
คุมไม่หน่อยคุมไม่หน่อยอ่ะให้เห็นชัดนะครับ
เซ็นเซอร์
เซนเซอร์เซนเซอร์อ่ะโอเคเห็นไหม อ่ะชัดขึ้นตอนนี้มาดูเส้น สันรังสีคู่กับเส้นอะไรครับ
ทวารี
ทวาร
เข้ามาเลีย
นะครับทวารี ซึ่งไปสิ้นสุดที่ก็จะใช้สีเหลืองเหมือนกันนะ เออ ต่อไปก็เป็นเส้นทวารี ซึ่งจุดกำเนิดก็อยู่ที่อะไรครับ ห่างสะดือมา
ห่างสะดือสามนิ้ว
สามนิ้วนะครับ ห่างสะดือมาสามนิ้วลงไปข้างล่างก่อน จุดกำเนิดอาจจะต้องติดเยอะนิดนึง กากบาท เช่นเดียวกันก็ลงไปที่ด้านข้าง นะก็มุ่งสู่ทางด้านในนะครับ เส้นนี้จะมุ่งสู่ถ้าถ้าเป้าหมายก็คือลงขอบ ขอบเข่าด้านในนี้นะครับอ่ะขอ
อีกเรื่องนึง
ปิดพัดลมหน่อย โมเดลหนาวแล้วค่ะ นะฮะ ก็มาตะตุ่ม มาเข่าด้านใน เห็นว่ามันจะมีการตัดกันด้วยเส้น จำภาพตรงนี้ไว้ <coughs> หลังจากนั้นก็เดินแนวชิดสันหน้าแข้งด้านในลงมานะครับ นี่สันหน้าแข้งเราคำกระดูกสันหน้าแข้ง นะขอบกระดูกสันหน้าแข้งด้านใน เช่นเดียวกันเหมือนกันกับข้างนู้น มาเรื่อยๆแล้วก็ผ่านลอดใต้ตะตุ่มด้าน ด้านใน หลังจากนั้นก็วิ่งลอดวิ่งมาขนานกับ มาตามฝ่าเท้าด้านใน
ค่ะ
เห็นไหม บางคนแก้ตาก็นวดแถวนี้ เห็นไหมเดี๋ยวไปดูนะมันจะมีจุดแก้
สะท้อนน่ะ ไปหาตา
ค่ะ ใช่จุดสะท้อนแล้วก็ลาก นะขึ้นมา แล้วก็วก มาทางด้าน เดินเดินเส้นเข้ามาทางด้าน ขอบฝ่าเท้าด้านนอกถูกไหม แล้วก็ลอดตะตุ่มด้าน นอก นะเนี่ย นะครับแล้วก็เดินเส้น ประมาณเส้นสอง คือไม่ไม่ถึงก็อยู่ด้านเส้นสามนะประมาณเส้นสอง
ค่ะ
นะซึ่งก็จะขนานคู่กับ กาลทารีถูกไหมอันนี้คือแดงนี่คือกาลทารี แล้วก็มาตะตุ่มด้านเออมาสะบ้าด้านนอก นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมา มุ่งสู่ ราวนม